สวัสดีครับ พี่ๆน้องๆทุกคนวันนี้นะครับsansernนะครับก็อยากจะมาอัปเดตทุกคนอีกแล้วนะครับ เกี่ยวกับสาวกของเจ้า Samsung นะครับ คืออีกประมาณ 2 อาทิตย์กว่าๆเนี่ยเจ้าตัว Galaxy Note 20 Series นี่นะครับก็กำลังจะเปิดตัวแล้วนะครับแล้วก็ดาราเด่นของงานเนี่ยไม่ใช่เจ้าตัว Galaxy Z Fold 2 นะครับก็คือเป็นเจ้าตัว Galaxy Note 20 ด้วยเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็ต้องขอบคุณทางคุณแม็กซ์นะครับ เพราะว่าคือเขาเนี่ยเอา leaks แล้วก็เกี่ยวกับพวกซอฟต์แวร์นะครับในเฟิร์มแวร์ต่างๆเนี่ยในตัวของ Note 20 เนี่ยเป็นฟีเจอร์ใหม่ๆเลยนะครับ ที่เจ้าตัว Galaxy Note ตัวก่อนๆนี่ไม่มีนะครับ วันนี้เราจะมาบอกเล่ากัน ผมจะใส่ข้อมูลนะครับ ทุกอย่างเอาไว้ตรงนี้เผื่อเวลาที่ทุกคนจะมากด pause แล้วก็กลับมาย้อนอ่านกันได้อีกทีหนึ่ง เริ่มต้นเนี่ยสำหรับคนที่ชอบการถ่าย 8K นะครับ คือปกติเนี่ยถ้าเกิดว่าถ่าย 8K ในเจ้าตัว S20 ธรรมดาเนี่ยนะครับ ใน S20 Ultra ด้วยนะครับ พวกนี้เนี่ยคือเราจะต้องมี aspect ratio เนี่ยแค่แบบเดียวนะครับ ก็คือ 16:9 แต่ว่ารอบนี้เนี่ยคนสมัยนี้เนี่ยชอบถ่ายวิดีโอออกมาเป็นสไตล์แบบเหมือนหนัง เหมือนเราดูหนังภาพยนตร์นะครับ ตอนนี้ก็จะมี choice ให้เราเลือกเป็น 21:9 ด้วย ส่วนเราพูดถึงตัว Galaxy Note นะครับยังไงเราก็ต้องพูดถึงเจ้าตัว S Pen นะครับฟีเจอร์ใหม่ๆของเจ้า S Pen เนี่ยชื่อว่า Double Tap to Launch นะครับก็คือเราสามารถตั้งพวกแอปพลิเคชันที่เราอยากจะเปิดเนี่ยโดยใช้เจ้าตัว S Pen ได้โดยที่สมมุติว่าเราถือเจ้าตัว S Pen อยู่ใช่ไหมครับแล้วเราอยากจะ launch เจ้าตัว Camera นะครับคือเราก็แค่ Double Click มันก็จะไป เปิดเจ้าตัวแอปพลิเคชันของเจ้าตัวกล้องเลย ต่อมาเนี่ยคือมันจะช่วยเราเนี่ยในการถ่ายรูป มากขึ้นเยอะๆเลยนะครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเราสังเกตนะครับ ในรูป 3 รูปนี้เนี่ยเจ้าตัวหัวเว่ยเนี่ยทำออกมาได้ดีสุดนะครับ เพราะว่าเขาใช้อัลกอริทึมที่ดึงข้อมูลนะครับ เหมือนกับ AI นะครับ ในความฉลาดของมันเนี่ยคือมันสามารถอ่านว่ามันเป็นเจ้าตัวดวงจันทร์แล้วก็ไปดึงข้อมูลมาทำให้ มันเหมือนกับรูปที่เราถ่ายเนี่ยมันไม่ใช่รูปที่เราถ่ายเองจริงๆ คือมันมี AI เข้ามาช่วยเหลือนะครับ แต่ส่วนตัวผมเองเนี่ยชอบมากเพราะว่ามันจะทำให้การถ่ายรูปเนี่ยมันสนุกขึ้นนะครับ แล้วก็ชัดขึ้นน่ะ คือมันได้ detail เยอะขึ้นนะครับ อันนี้คือส่วนตัวผมเอง แล้วก็ตรงอัปเดตตรงนี้เป็นสิ่งที่ผมชอบสุดคือเขาจะอัปเดตเจ้าตัว Fingerprint นะครับที่อยู่ใต้จอเนี่ย ในการสแกนเนี่ยทำให้มันเร็วขึ้นนะครับ แต่ว่ามันไม่ใช่ฮาร์ดแวร์ในการอัปเดตนะครับ ตัวนี้เนี่ยเขาจะแค่อัปเดตเนี่ยในเรื่องของเฟิร์มแวร์หรือว่าซอฟต์แวร์เท่านั้นเอง ซึ่งแค่นี้ผมก็ดีใจมากแล้ว เพราะว่าคือผมเองเนี่ยใช้เจ้าตัว S10 มานะครับ S10 S10 Plus มาเนี่ยคือมีปัญหานิดนึงนะครับในเรื่องของ Fingerprint Scan ถ้าเกิดว่าคนที่มีปัญหาเหมือนกันเนี่ยก็ลองคอมเมนต์กันมานะครับ บอกได้ว่า เจอปัญหานี้ด้วยกันไหม แล้วก็มาพูดถึงในโหมด Single Take Mode นะครับ ตรงนี้เนี่ยผมคิดว่าคนชอบใช้กันเยอะมาก แต่ว่าในตัวรุ่นก่อนเนี่ยเขาจะ limit มาให้เรานะครับ ถ่ายได้แค่ 10 วินาที ตอนนี้เนี่ยเขามีโอกาสให้เราเลือกนะครับ ตัวเลือกให้เราเนี่ยตั้งแต่ 5 วินาทีจนถึง 15 วินาทีเลยทีเดียว แล้วก็ฟีเจอร์อันนี้เนี่ยก็อีกอันหนึ่งที่ผมชอบมากๆนะครับ ก็คือเวลาที่เราถ่ายวิดีโอเนี่ยเราสามารถเลือกได้แล้วใน Pro Video Mode นะครับ ว่าเราสามารถจะเลือกให้เปิดไมโครโฟนเนี่ยด้านหน้าหรือว่าด้านหลังหรือว่าด้านข้างนะครับ ตรงนี้ที่ผมคิดว่ามันเป็นประโยชน์สำหรับคนที่ชอบถ่าย vlog นะครับ หรือว่าชอบถ่ายวิดีโอต่างๆ แล้วก็ใน Pro Mode เนี่ยอันนี้แอบตื่นเต้นนิดนึงถ้าเกิดเขาทำได้จริงๆนะครับ ก็คือเราสามารถถ่าย 8K นะครับใน 60 เฟรม per second ได้นะครับ แต่ว่าจะต้องถ่ายได้ในเฉพาะใน Pro Mode เท่านั้น แล้วก็นี่ก็เป็นข้อมูลทั้งหมดของผมนะครับ ถ้าเกิดว่าชอบก็กดไลค์แชร์ subscribe ถ้าเกิดว่าเป็นประโยชน์กับทุกคนนะครับ วันนี้ลองเปลี่ยน การจัดไฟใหม่ดูนะครับ ก็ลองคอมเมนต์กันมาได้ว่าแบบนี้ดีกว่าแบบเดิมไหมนะครับ แล้วก็วันนี้sansernนะครับ ก็ขอลาไปก่อน ขอขอบคุณทุกคนมากและขอให้ทุกคนปลอดภัยนะครับ สวัสดีครับ อย่าลืมไลค์แชร์ subscribe.